อ่า หรือบ่อครับวันนี้เอาปลาขึ้นให้หมด เอาปลาขึ้นให้หมด จะหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันกี่ชั่วโมงจะเสร็จ <laughs> หอยก็มีนะนี่หอยก็มี หอยก็มีปลาก็เลี้ยง เอาทุกอย่าง น้ำก็ไม่ให้เสียรดต้นไม้ต่อ คุ้ม เอาออกทุกทิศทุกทาง ฝั่งนี้ก็เอาออก สายมาไม่ทำแล้วร้อน ทำงานอื่น ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ครึ่งบ่อแล้วนะฮะ นี่หอยเชอรี่ครับ ที่มัน เกาะอยู่ตาม ด้านข้างตลิ่ง ไปจนถึงนู่นนะเริ่มเกาะเกาะอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับนู่นมันก็ใช่นู่นครับเยอะแยะเลยครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เลี้ยงได้นะครับกับปลาดุกนะ นี่ก็ใช่เนี่ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เลี้ยงได้ ปลาสลิดเลี้ยงได้ครับ ปลาหมอครับเลี้ยงด้วยกันได้ ถ้าชนิดอื่นไม่แนะนำนะครับ ปลาพวกนี้ เขาจะทน อยู่ได้แทบทุกสภาวะ น้ำนะครับ แต่ปลาภาพปลาชนิดอื่นเนี่ย ถ้าออกซิเจนไม่พอเนี่ยเขาอาจจะมี เอฟเฟกต์เรื่องการตุยได้ เป็นไปได้ก็ ไม่ต้องเลี้ยงครับปลาชนิดอื่นทุกชนิดเลยครับ ยกเว้นสามชนิดที่ผมแจ้งมานะครับ ปลาหมอปลาดุก และก็ ปลาสลิดครับผม จบที่สามตัวนี้ครับ ถ้าจะเลี้ยงกับหอยเชอรี่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปลุยต่อเลย จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว มามาครับทุกคนครับเริ่มจับแล้วนะ เริ่มจับแล้วเริ่มจับแล้ว อันนี้ไปนู่นเออไปนู่นเลย เอา หมดหรือยัง ที่หมดหรือยัง เหมือนเห็นแวบๆหนึ่งตัวอยู่ไหนไม่รู้ อ่านี่ไงนี่ไง เอาไปไหนละ หรือบ่อแล้วนะหรือบ่อแล้วเตรียมของใหม่ลงแล้ว นี่ครับปลาสลิดนะนี่นะปลาสลิด นี่ เห็นไหมครับ ปลาสลิด สามตัวสี่ตัว อึ๊บ อ้าวเสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับนี่ครับผลงานวันนี้ ได้มานิดหน่อยนะครับ พอดีเหลือปลาอยู่นิดหน่อยก็เลยว่ากะว่าจะรื้อแล้วก็ล้างบ่อ แล้วก็ เอาตัวใหม่มาลง นี่คือผลงานวันนี้ครับ พอได้ แกง ต้มบ้าง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ